เคสมีติ่งเนื้อและถุงน้ำที่โพรงมดลูก อยากจะมีลูกมากๆต้องทำอย่างไร กระตุ้นรังไข่และ UIU ก็ยังไม่ได้ผลนะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสที่มาปรึกษาหมอนะครับ เพราะว่า หลังจากที่แต่งงานกันมาสักพักใหญ่นะครับ หลายปีแล้วนะฮะ แล้วก็พยายามที่ จะตั้งครรภ์แล้วก็มีทายาทสืบสกุลนะครับ ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ ก็ไปหาคุณหมอสูตินรีเวชนะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะฮะ ทั้งการกระตุ้นรังไข่นะครับ ใช้ฮอร์โมนในการปรับให้ไก่ให้ไข่ตกออกมานะครับ เป็นการกระตุ้นให้ไข่ตกนะฮะ ก็ทำถึงสามครั้ง นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ผลนะ แล้วก็ทำ UIU นะครับ ก็คือคุณหมอเองนะ ก็จะเก็บตัวน้ำเชื้อสเปิร์มของ สามีไว้นะครับ แล้วก็รอเวลาที่ไข่ตก ไข่นับเวลาที่ไข่ ของคุณผู้หญิงตกนะครับ ก็ฉีดเข้าไปนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ผลนะฮะ แล้วก็เจอพบว่านะครับใน โพรงมดลูกนะครับ มีติ่งเนื้อแล้วก็เป็นถุงน้ำด้วยในโพรงมดลูกนะครับ คุณหมอเองก็กังวลนะครับว่า นะฮะเวลาที่ไข่จะมาฝังตัวถ้าตัวมดลูกนั้นไม่สมบูรณ์นะครับไม่สมบูรณ์มีติ่งเนื้อหรือมีโพรงมี โพรงถุงน้ำมีในโพรงนะฮะมีถุงน้ำอยู่นะครับ การฝังตัวของตัวอ่อนนั้นก็จะ มีประสิทธิภาพน้อยหรือไม่ค่อยฝังตัวนะครับนะการตั้งครรภ์โอกาสการตั้งครรภ์นั้นก็จะยากขึ้นยากขึ้นนะครับ หลายท่านนะฮะก็กังวลใจนะครับ อย่างเคสนี้ก็กังวลใจ เพราะว่าเราเองอยากจะมีลูกนะครับ การอยากจะมีลูกมันไม่ใช่ว่าแค่เราปฏิบัติกิจกรรมของสามีภรรยาแล้วจะมีลูกนะครับ หลายท่านเลยนะฮะที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ถามบอกว่า ปัญหาตรงนี้นะครับมาจากตรงไหนก็คือมาจากสุขภาพของ คุณผู้หญิงนะครับ หรือคนที่จะเป็นแม่คนที่พร้อมที่ตั้งท้องนั่นเองนะฮะยังไม่พร้อมนะครับ หลายท่านเลยนะฮะที่มาปรึกษาผมนะครับ แม้กระทั่งว่ามีเนื้องอกในโพรงมดลูกในมดลูกนะครับ ปีรังไข่นะฮะทำยังไงมันก็ ไม่ได้นะฮะไม่ได้ผลนะคุณหมอพานแต่จะรอเวลาตัดออกนะครับ ในแผนปัจจุบันนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะฮะ วิธีที่คุณหมอรักษาโดยทั่วไปนะครับ ก็คือรอให้มันโตแล้วตัดออกนะครับ การที่ตัดมดลูกออกหรือตัดรังไข่ออกนะฮะมันจะทำให้ โอกาสที่เราจะท้องตั้งครรภ์นั้นก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะแต่หลายท่านนะครับก็อยากจะเลือกแผนการรักษาแบบทางเลือกนะครับโดย เห็นบอกว่าหมอเอแพทย์แผนไทยนั้นนะครับรักษา เนื้องอกมดลูกมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่ซิสเต้านมนั้นไม่ต้องผ่าตัดนะครับถามบอกว่าหมอเอทำได้ไหมนะครับหมอเอทำได้มีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ในการรักษาแต่ที่สำคัญที่สุดคืออะไรบ้างครับก็คือตัวของคุณคนไข้เองนะครับคุณผู้หญิงเองนะครับว่าจะมีความพร้อมมีวินัย ในตั้งใจทำอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับโรคที่มันเกิดขึ้นมันหายได้หลายท่านเลยใจร้อนนะครับใจร้อน ไม่ยอมที่จะไปรักษาที่ต้นเหตุมันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับยิ่งใจร้อนเวลาอายุของเราก็ยิ่งผ่านไปผ่านไปเราไม่แก้ที่ปัญหาที่ต้นเหตุมันก็ไม่จบนะครับ หลายท่านนะครับที่เจอเจอปัญหาแบบนี้อยู่ผมเองก็อยากให้ตั้งใจฟังนะครับตั้งใจฟังว่านะเราจะรักษากันอย่างไรแล้วจริงๆแล้วนะฮะเราสามารถมีลูกเองแบบธรรมชาติได้นะครับถ้าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายให้ความร่วมมือนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรบ้างครับก็คือ เราจะต้องรู้นะครับว่าตัวติ่งเนื้อมดลูกหรือถุงน้ำในโพรงมดลูกหรือเนื้องอกทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในมดลูกและรังไข่นั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับแล้วเราก็ไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนั่นเองมันถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็ตอนที่ เราพร้อมนะครับ ตัว ไข่กับสเปิร์มเขาจะ จะปฏิสนธิแล้วก็มาฝังที่โพรงมดลูกแล้วการตั้งท้องนั้นก็จะง่ายง่ายแล้วก็สมบูรณ์ลูกลูกของเราคลอดมาก็จะแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับนะ สิ่งที่ผมเจอเจอในคนไข้ทั้งหมดเลยนะครับรักษากันมาอย่างยาวนาน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปีนะครับพบว่านะตัว ค่าความเข้มเลือดของคุณผู้หญิงนะครับ ความเข้มเลือดของคุณผู้หญิงนั้นมักจะออกไปทางจางนะฮะเลือดค่อนข้างออกไปทางจางนะครับแล้วก็ไขมันในเลือดค่อนข้างจะสูงหรือปิ่มสูงนะครับค่อนข้างสูงหรือปิ่มสูงนะฮะสองภาวะนี้นะฮะสองภาวะนี้เมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นกับเราเป็นเวลานานติดต่อกันถามบอกว่าอย่างคุณผู้หญิงบางท่านนะที่ผมเจอเจอก็คือเริ่มเจอเจอตั้งแต่อายุ สิบห้า สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ มันเป็นมาเรื่อยๆนะครับเป็นมาเรื่อยๆโดยที่เราไม่ทราบเรารู้แต่ว่าเราเลือดค่อนข้างจางเหนื่อยง่ายเหนื่อยเพลียง่ายนะครับหรือ ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเวลาที่เป็นประจำเดือนทีนึงเราก็รู้สึกว่าเรานั้นอ่อนเพลียนะครับบางทีก็ปวดเยอะนะครับนะฮะแล้วเราก็ค่อนข้างจะซีดนะครับนะฮะ เลือดจางนะครับแล้วก็ไขมันเลือดสูงนะครับถ้ามันเกิดขึ้นเป็นเวลานานติดต่อกันนะครับมันจะส่งผลให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาโดยปกตินะครับภูมิในร่างกายของเรานั้น มีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเรา แต่เมื่อใดก็ตามที่ภูมิของเรานะครับ ตาม เมื่อใดก็ตามนะครับที่เรามีภาวะไขมันสูงเลือดจางนะครับเป็นการติดต่อกันภูมิในร่างกายของเราจะกลับกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองนะครับถ้ามาทำลาย ตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรานะครับมันจะรู้สึกปวดเมื่อยตัวนะครับปวดเมื่อยตัวหรือปวดตามข้อนะครับในภาวะนี้ผมจะเรียกว่าภาวะที่ร่างกายของเรามีภาวะเสียสมดุลนะครับหรือร่างกายของเราเริ่มมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์นะครับหลายท่านเลยนะครับที่มีปัญหาระบบภายในของคุณของคุณผู้หญิงนะครับแล้วปวดตามเนื้อตามตัวปวดหลังปวดเอวปวดมากนี่แหละครับก็คือภูมิในร่างกายของเรานั้นมันเริ่มทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรานะครับถ้าภูมินะครับมันทำลายตัวผิวหนังของเราผิวหนังของเราจะเกิดการผื่นคันแพ้ง่ายผิวหนังจะอักเสบง่ายๆนะครับจะจะอักเสบง่ายนะเป็นเป็นหายหายถ้ามันเกิดขึ้นที่ใบหน้าของเรานะครับใบหน้าของเราก็อักเสบนะครับแล้วก็ มันจะเริ่มมีฝ้านะครับผิวหน้าผิวก็จะแพ้เครื่องสำอางง่ายนะครับแล้วก็ผิวหน้าโดนแดดแล้วก็แสบนะครับก็ผ่านพลอยที่จะทำให้เป็นฝ้าง่ายๆนะครับฝ้าที่มันเกิดขึ้นก็คือในลักษณะของการเป็นปีกผีเสื้อปีกผีเสื้อก็คือ butterfly นะครับในกลุ่มโรค เอส แอล อี นะฮะถ้าตัว ภูมินะครับทำลายตัวหนังศีรษะของเราหนังศีรษะของเราก็เกิดการอักเสบผมจะร่วงง่ายนะครับผมจะร่วงง่ายบางทีสระผมร่วงเป็นกำๆบางที หลายท่านเลยที่ เวลา อาบน้ำในห้องน้ำนะครับผมร่วงเยอะมากเลยหรือบางทีแทบจะโกรนก็มีผมก็เคยเจอนะครับนะฮะ มันจะทำให้ตัวหนังศีรษะของเราอักเสบบางทีก็เป็นปุ่มหนองอักเสบแบบนั้นก็มีนะฮะนอกจากตัวภูมิภูมิของเราทำลายตัวผิวหนังนะครับเขาก็จะทำลายระบบอวัยวะภายในทั้งหมดเลยปอดตับม้ามไตหัวใจเซลล์สมองทุกส่วนเลยนะครับ อวัยวะภายในร่างกายของเราผิวหนังของเราก็จะเกิดการอักเสบตลอดเวลานะครับเกิดการอักเสบนะฮะ ในภาวะนี้นะครับผมจะเรียกว่าภาวะร่างกายเรามีแนวโน้มเป็นโรค เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวงหรือหลายท่านเลยนะครับเลยเถิดจนถึงค่า เอ็น เอ เป็นบวกนะครับค่า เอ็น เอ เป็นบวกหรือเป็นค่าที่บ่งชี้นะครับว่า ร่างกายร่างกายของเรานั้นมีภาวะ เอ็น เอ เป็นบวกหรือเป็นโรคพุ่มพวงเป็น positive หรือเป็นบวกนั่นเองนะครับเป็นแบบนั้นเลยนะฮะ นะครับ ตอนนี้นะฮะร่างกายของเรานั้นมีภาวะการอักเสบตลอดเวลาทั้งตัวกล้ามเนื้อข้อต่อรวมถึง ผิวหนังและระบบอวัยวะภายในนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับมันจะเกิดความร้อนในร่างกายของเราคนไข้เองนะครับถ้าสังเกตดูมันมักจะมีไข้ต่ำๆนะมีไข้ต่ำๆเป็นเป็นหายหายหรือมีไข้ตลอดเวลานะครับโดยที่เราเองก็รู้ตัวนะครับว่าทำไมเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นไข้นะครับเป็นไข้ตลอดเวลาแบบนั้นเลยนะฮะ โดยเฉพาะตอนหัวค่ำนะครับหรือเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยครับมันจะรู้สึกว่ามันออกร้อนตามตัวนะครับ ผลที่ตามมาก็คือจะทำให้เรานั้นปากแห้งคอแห้งน้ำลายเหนียวกระหายน้ำนะครับเกิดภาวะการกระหายน้ำกระหายน้ำดื่มน้ำเยอะนะครับดื่มน้ำเข้าไปเพื่อดูดซับความร้อนก็ผลที่ตามมาก็คือฉี่บ่อยดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเลยนะฮะ น้ำนะครับมันไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เลยไม่เพียงพอผลที่ตามมาก็คือเราเองจะท้องผูกนะครับจะร้องจะท้องผูกแม้กระทั่งว่าเราทานผักผลไม้เยอะกากใยอาหารเยอะแต่ทำไมมันท้องผูกนะครับก็ด้วยสาเหตุนี้เองนะครับ อาหารต่างๆนะครับที่เราเคยทานเผ็ดได้นะครับพวกพริกพวกเครื่องเทศนะฮะพอร่างกายของเราเกิดการอักเสบร่างกายของเราจะ ตัว มันจะทำให้เราเองนั้นทานพริกได้น้อยลงนะครับทานเผ็ดได้น้อยลงนั่นเองนะช่วงไหนที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอดื่มน้ำไม่เพียงพอผลที่ตามมาก็คือ ภาวะร้อนในบ่อยๆนะครับเป็นเป็นหายเป็นเป็นหายหายนะครับไม่ หายสักทีนะครับเป็นแบบนี้เรื่อยๆก็แสดงว่าร่างกายของเรานั้นมีภาวะการอักเสบแล้วนะครับ สิ่งที่นะครับสิ่งอะไรล่ะนะครับที่ไปกระตุ้นให้ตัวร่างกายของเราอักเสบนะครับในทางคลินิกเองผมก็พบว่าตัวอาหารแสลงนั่นเองนะครับอาหารแสลงเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเป็นต้นนะครับรวมถึงพวกธัญพืชต่างๆนะครับ อาหารเหล่านี้นะครับอาหารแสลงเป็นกฎธรรมชาติที่หมอเอแพทย์แผนไทยไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับเราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามเมื่อไหร่ที่เราทานเข้าไปนะครับอาหารเหล่านี้ก็จะไปกระตุ้นร่างกายของเราให้เกิดการอักเสบให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำลายตัวเองตลอดเวลาไปเรื่อยๆเลยนะครับสิ่งที่ เป็นอาหารแสลงนั้นมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือให้เราจำเฉพาะที่เราทานได้เท่านั้นนะครับสิ่งที่เราทานได้คือหมูปลาช่อนปลาทับทิม นะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชิ้นหลอดสีขาวหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูแดงหมูสับบ้างนะครับหมูติดมันเยอะหมูสามชั้นเราอย่าไปทานนะครับพวกหัวหมูขาหมูอย่าไปทานเพราะไขมันมันเยอะในตัวเรามีไขมันเยอะอยู่แล้วนะครับเราอย่าไปทานนะฮะตัวโปรตีนที่ผมพูดมานี้นะครับให้เราทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผักผักที่ทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปลีถั่วยาวผักชีนะครับผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปลีถั่วยาวผักชีนะครับเราทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองผลไม้ก็เป็นแอปเปิลกับฝรั่งทานพอล้างปากพอนะครับ อาหารเหล่านี้นะครับท่านจำแค่นี้พอนะครับให้จำแค่นี้พอจำเฉพาะที่เราทานได้อะไรที่นอกเหนือจากนี้มันแสลงพวกไก่พวกไข่พวกอะไรอาหารทะเลอะไรเงี้ยนะครับมันแสลงหมดก็คือจำเฉพาะที่หมอให้ทานเท่านั้นนะครับนอกนั้นจากนั้นมันแสลงมันอักเสบก้อนมันจะยิ่งโตขึ้นโตขึ้นนะฮะนะครับหลักการของอาหารแสลงนะครับ นอกจากตัวอาหารแสลงที่ไปเร่งการอักเสบแล้วนะครับในทางกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองโรครูมาตอยด์ เอส แอล อี นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าตัวเชื้อไวรัสและแบคทีเรียที่เป็นเชื้อก่อโรคนะครับที่ เชื้อเหล่านี้เข้ามาสู่ในร่างกายของเรานะครับเขาก็สร้างสารพิษขึ้นมาสารพิษเหล่านั้นก็จะไปกระตุ้นภูมิของเรานั้นให้ทำลายตัวเราเองมากขึ้นมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับก็มีการระบาดของไวรัสทั่วโลกเลยนะครับในประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับทำให้หลายท่านนั้นต้องติดเชื้อไวรัสและ เราเองต้องได้รับไวรัสทางการแพทย์สามครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งนะครับเป็นต้นนะฮะหลายหลายท่านเลยนะครับพอได้รับไวรัสทางการแพทย์แล้วรู้สึกว่าร่างกายเปลี่ยนไปถามบอกจริงไหมจริงนะครับจริงนะฮะ นะครับอันนี้ก็คือขบวนการที่ ทำให้ร่างกายของเราอักเสบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอาหารแสลงเองนะฮะในคุณผู้หญิงนะครับนอกจากที่คุณผู้หญิงทานเองไปแล้วนะครับคำเข้าไปแล้วนะฮะอาหาร ตัวอาหารแสลงนะครับเราก็จะได้รับทางอ้อมผ่านสามีของเรานะครับอาหารต่างๆที่คุณสามีของเรานั้นทานเข้าไปเขาก็จะเอาไปผลิตเป็นน้ำเชื้อเป็นอสุจินะครับเวลาที่ร่วมเพศกันนะครับก็ผ่านเข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิงนะครับ ช่องคลอดของผู้หญิงเขาจะเก็บกักไว้นะครับแล้วก็ดูดซึมเข้าไปใช้ในร่างกายในร่างกายของคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้หญิงก็จะได้รับอาหารแสลงสองทางนะครับว่า นะฮะทำไมคุณผู้หญิงทำให้อักเสบนะครับโดยเฉพาะ ถ้ามีสามีที่ชอบทานแต่อาหารแสลงพวกทานอาหารป่าดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มไวน์นะของหมักดองนะครับคุณผู้หญิงนะครับตัวมดลูกของคุณผู้หญิงนั้นนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะบอบบางมันจะอักเสบมากขึ้นมากขึ้นนะครับโอกาสที่จะเกิดโรคนั้นก็มีสูงไปด้วยนะครับแล้วนะครับจากกระบวนการนี้นะครับก็เป็นกระบวนการที่เรา รู้นะครับที่มาสาเหตุ การเกิดการอักเสบในร่างกายของเรานะครับตัวมดลูกของเราก็เกิดการอักเสบร่างกายของของเราก็เกิดการอักเสบขึ้นมา แล้วมันเกิดติ่งเนื้อแล้วก็เป็นโพรงน้ำอักเสบขึ้นมาได้อย่างไรล่ะคุณหมอนะครับ นะฮะใน กลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับนะเราจะได้ยินคำว่าตัวรูมาตอยด์โนดนะครับรูมาตอยด์โนดก็เกิดจากที่ บริเวณไหนที่ร่างกายของเรามีการอักเสบนะครับร่างกายของเราก็จะฟอร์มตัวฟอร์มไขมันก้อนเล็กขึ้นมาในลักษณะของเนื้องอกติ่งเนื้อมันก็คือเนื้องอกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่มันเกิดขึ้นในโพรงมดลูกของเรานะฮะแล้วก็เวไหนที่มันมีการอักเสบนะครับมันก็เกิดเป็นถุงน้ำขึ้นมาได้นะครับก็แสดงว่านะฮะตัว ในโพรงมดลูกของในโพรงมดลูกของคุณผู้หญิงนะครับมันก็มีติ่งเนื้อมีเนื้องอกนะครับหรือเกิดการอักเสบทั่ว มดลูกนะฮะแล้วนะครับจากที่นะครับจากที่ ผมพูดตอนต้นนะครับว่าสาเหตุของการเกิดโรคนะครับมาก็มาจากภาวะเลือดค่อนข้างจางนะครับการที่เลือดจางนั้นนะครับมันในคุณผู้หญิงนั้นนะครับมันจะทำให้ฮอร์โมนของคุณผู้หญิงลดต่ำลงและลดต่ำลงหรือไม่สมดุลนะลดต่ำลงหรือไม่สมดุลโอกาสที่จะผลิตตัว ไข่นะครับอยู่ที่ที่รังไข่ออกมานั้นก็ ก็ไม่สมบูรณ์นะไม่แข็งแรงไม่เต็มที่ผลิตออกมาไม่เต็มที่เท่าที่ควรแถมตัวผนังมดลูกนะครับโดยในเคสแบบนี้นะครับนอกจากจะมีติ่งเนื้อแล้วมีโพรงมีโพรงของ มีถุงน้ำในโพรงแล้วมดลูกแล้วนะครับผนังมดลูกมักจะหนานะครับมักจะหนานะครับการฝังตัวของตัวอ่อนนั้นจะยากขึ้นนะครับมันไม่ใช่ว่ามีติ่งเนื้อนะครับไม่พอนะฮะผนังมดลูกจะหนานะครับโอกาสที่ แม้กระทั่งว่าตัว ตัว ไข่กับสเปิร์มเวลาปฏิสนธิกันจะมาฝังที่ผนังมดลูกนั้นก็ยากนะครับถามว่ายากไหมยากนะฮะนะครับแล้วนะครับแล้วจะทำอย่างไรล่ะคุณหมอนะครับแล้วจะทำอย่างไรล่ะที่อยากจะมีลูกนะครับนะไป ทำคุณหมอสูทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้คุณผู้หญิงนะครับได้รับฮอร์โมนให้กระตุ้นผลิตไข่ออกมาแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งเก็บน้ำเชื้อสเปิร์มของสามีแล้วก็ฉีดเข้าไปในเวลาที่เหมาะสมก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับทำยังไง นะครับคุณหมอก็พูดแล้วนะครับว่าตัวโพรงมดลูกนะครับการผนังต่างนั้นมันเกาะยากขึ้นนะครับมันเกาะยากหรือการฝังตัวในผนังมดลูกมันยากนะครับทำไงนะครับเราก็จะต้องทำให้ตัวติ่งเนื้อนั้นมันหายไปรวมถึงตัว ถุงน้ำหรือภาวะเกิดการอักเสบในโพรงมดลูกนั้นหายไปรวมถึงผนังมดลูกทั้งหลายที่มันหนามันจะต้องค่อยๆหลุดลอกออกไปรวมถึงฮอร์โมนของคุณผู้หญิงนั้นจะต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มอ่าฮอร์โมนของผู้หญิงนั้นต้องเพิ่มขึ้นให้ร่างกายของคุณผู้หญิงนั้นแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับมันถึงจะ รองรับการฝังตัวของตัวอ่อนหรือรองรับการมีลูกได้นะครับนะฮะอันนี้ในส่วนของคุณคุณ คุณ ภรรยาก่อนเดี๋ยวสามีเราพูดถึงอีกที่หลังนะครับในคุณของคุณภรรยานะครับสิ่งที่ ทำแล้วผมเองก็ทำแล้วประสบความสำเร็จในคนไข้ก็คืออะไรบ้างครับผมเองนะฮะแนวทางการรักษาของผมก็คือหนึ่งผมจะมียาแผนโบราณนะครับยาแผนโบราณในชุดแรกก็คือยาชุดปรับสมดุลที่จะไปหยุดภาวะการอักเสบภายในร่างกายของคุณผู้หญิงนะครับหยุดภาวะการอักเสบหยุดภาวะที่ภูมิในร่างกายของเราทำลายตัวเองนะครับยาชุดแรกก็คือเป็นยาชุดปรับสมดุลนะครับเราทานคอร์สนี้นะครับสามสิบห้าวัน สามสิบสามวันถึงสามสิบห้าวันนะครับแต่ยาบางตัวนั้นจะเลยไปถึงสี่สิบวันนะครับนะในช่วงประมาณเดือนหนึ่งนะครับสามสิบห้าวันนะครับร่างกายของคุณผู้หญิงของเรานะครับจะเริ่มเริ่มมีภาวะหยุดการอักเสบอาการไข้ต่ำๆดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับร่างกายของเราก็จะเริ่มแข็งแรงแข็งแรงแล้วนะครับ หลังจากเราใช้ยาชุดปรับสมดุลสามสิบห้าวันแล้วนะครับยาชุดต่อไปก็คือ เป็นยาชุดฟื้นฟูนะครับที่จะไปจัดการกับเรื่องของเนื้องอกเนื้อร้ายนะครับรวมถึงไปเพิ่มการไหลเวียนในเลือดของคุณผู้หญิงให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ ในส่วนของยาเป็นประการแรกนะครับยาก็ทำหน้าที่ของยาแต่นะครับที่สำคัญก็คือนะครับคุณผู้หญิงเองนะครับ ต้องปรับการอยู่การกินใหม่นะครับการหยุดปรับการอยู่การกินใหม่นะครับ สิ่งที่ผมให้ทานก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับเราทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนผักที่ทานได้ก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับเราทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วนะครับส่วนเครื่องปรุงคือปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองผลไม้ก็เป็นแอปเปิลกับฝรั่งนะครับการที่เราทานอาหารแบบนี้นะครับเข้าไปนะครับในลักษณะของหมอเอก็คือหิวกินอิ่มหยุดไม่อดนะครับข้าวให้ทานแค่สองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องเน้นทานกับข้าวเป็นหลักกับข้าวก็ควรจะทำเองปรุงเองนะครับอาหารโปรตีนสัดส่วนที่ผมบอกไปกับผักที่เราทานได้ในสัดส่วนที่ผมบอกไปนะครับเวลาที่เราทานเข้าไปนะฮะอาหารที่เป็นโปรตีนนะครับอาหารที่เป็นโปรตีน ก็จะย่อยถูกย่อยหน่วยเล็กที่สุดก็คือหน่วยเล็กที่สุดที่ย่อยได้ก็คือกรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนส่วนผักที่เราทานเข้าไปนะครับได้ไฟเบอร์และวิตามินวิตามินเหล่านั้นนะครับวิตามินเหล่านั้น จะทำหน้าที่เป็น cofactor นะครับร่างกายของเราก็มีเอนไซม์นะครับร่างกายของเราก็จะเอาตัวกรดอะมิโนรวมกับ cofactor เอนไซม์ในร่างกายของเราก็จะสังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมาสายโปรตีนที่ได้ก็จะมาเป็นเม็ดเลือดนะครับเป็นเม็ดเลือดเป็นน้ำเลือดเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันเป็นกล้ามเนื้อทุกส่วนที่โปรตีนในร่างกายทำหน้าที่นะครับมันก็จะดีตามนะครับความเข้มเลือดของคุณผู้หญิงก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นฮอร์โมนคุณผู้หญิงก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามนะครับดีขึ้นตามนะฮะ แล้วส่งผลอะไรล่ะคุณหมอนะครับส่งผลก็คือนะฮะเวลาที่คุณผู้หญิงนะครับคุณผู้หญิงถึง จุดที่ความเข้มเลือดของเราเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วนะฮะนะครับ เวลาที่ฮอร์โมนเริ่มดีขึ้นแล้วเวลาที่คุณผู้หญิงเป็นประจำเดือนนะครับมันจะไม่ปวดเมื่อยตัวนะครับมันจะไม่ปวดเมื่อยตัวนะอาหารแสลงเรายังเราไม่ทานอยู่แล้วนะครับเวลาที่คุณผู้หญิงเป็นประจำเดือนมันจะไม่ปวดเมื่อยไม่ปวดนวงไม่ปวดท้องน้อยแต่ผนังมดลูกจะหลุดออกมานะครับเป็นกระบวนการของร่างกายของเราเมื่อไหร่ก็ตามที่ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นฮอร์โมนคุณผู้หญิงเพิ่มขึ้นตามนะครับเวลาที่ เป็นประจำเดือนนะครับประจำเดือนจะไหลทะลักเลยออกเป็นริมๆเลยผนังมดลูกจะค่อยๆลอกออกมานะครับรอบเดือนหนึ่งรอบเดือนที่สองเนี่ยแทบจะคลายไปหมดเลยนะครับผนังมดลูกของคุณผู้หญิงก็จะเริ่มเริ่มบางลงบางลงจนเป็นปกติพร้อมที่จะรองรับตัวอ่อนนะครับ ส่วนนะฮะการที่หมอเอนั้นนะครับในส่วนของคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งน้ำตาลอื่นโดยเฉพาะข้าวข้าวเองผมให้คนไข้ทานข้าวขาวนะครับสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องไรเบอรี่ข้าวกล้องนะครับพบว่าเป็นอาหารแสลงอย่าไปทานกันนะครับนะฮะพวกสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยนะครับพวก พวกแป้งน้ำตาลอื่นๆนะครับผมเองผมก็จะให้ให้คนไข้งดนะครับให้งดเลยนะฮะให้เน้นทานกับข้าวของคาวเป็นหลักนะครับตัวกับตัว ผักพวกผลไม้พวกแป้งอื่นผมจะให้งดเลยพวกขนมพวกเบเกอรี่ผมให้งดหมดเลยนะครับสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เราลดแป้งน้ำตาลลดไขมันนะครับมันจะทำให้นะครับร่างกายของเรานั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ขาดแป้งน้ำตาลนะครับสุดท้ายแล้วนะครับร่างกายของเรานั้นจะเอาตัวไขมันที่เป็นพลังงานสำรองที่อยู่ตามหลอดเลือดอยู่ตามผิวหนังอยู่ในเซลล์ตับแม้กระทั่ง ฟอร์มตัวเป็นก้อนเนื้อหรือติ่งเนื้อนะครับหรือแทรกอยู่ตามผนังมดลูกทำให้มดลูกมันโตนะครับพังผืดที่อยู่ในมดลูกก็คือมาจากไขมันนั่นเองนะครับเป็นพังผืดนะฮะร่างกายของเราพอขาดแป้งน้ำตาลนะครับขาดเราเราทานไขมันน้อยๆนะครับร่างกายของเราก็จะเอาพลังงานสำรองคือไขมันที่อยู่ในตัวของเราของเรานั้นออกมาใช้เป็นพลังงานในขณะเดียวกันนะครับเราเองนั้นก็ต้องเริ่มออกกำลังกายนะครับเริ่มออกกำลังกายให้ร่างกายของเรานั้นดึงเอา ให้กระตุ้น ออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นได้ใช้พลังงานได้ใช้พลังงานไปเรื่อยนะครับความเข้มตัวการทำงานของหัวใจระบบการไหลเวียนต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอาหารต่างๆแล้วก็ปรับตัวปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ ความเข้มเลือดต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้นฮอร์โมนต่างๆเราดีขึ้นนะครับนะหน้าตาผิวพรรณก็จะดีขึ้นเราแข็งแรงขึ้นแน่นอนเวลาที่ประจำเดือนมานะครับมันจะออกมาเยอะแล้วก็แดงสดนะก็ผนังมดลูกจะเริ่มค่อยๆออกมาทยอยทยอยออกมานะครับนี่คือหน้างานจริงเป็นแบบนั้นถามบอกว่ามันยากไหมมันไม่ยากส่วนอาหารแสลงนะครับคำเดียวก็อย่าเอาเข้าปากคำเดียวก็อย่าเอาเข้าปากนะครับ นะฮะอาหารแสลงก็คืออะไรที่นอกเหนือจากหมอให้ทานแล้วก็คืออย่าไปทานนะครับแม้ว่ากระทั่งพวกอาหารเสริมพวกอะไรต่างๆนะครับนะฮะเราต้องรู้จริงนะครับว่าอะไรที่ทานได้ทานไม่ได้นะครับหลายอาหารเสริมก็มีบางตัวที่ทานได้ทานไม่ได้นะครับเราก็ต้องรู้จริงนะครับ ว่าส่วนประกอบของเขามีอะไรบ้างนะครับออกกำลังกายไปทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้หญิงก็จะแข็งแรงนะครับหลายท่านบอกว่าการที่ทำแบบ Mor-A นะครับทำแบบ Mor-A เนี่ยมันใช้เวลานานไหมนะครับกว่าติ่งเนื้องอกติ่งติ่งเนื้อ แล้วก็พวกถุงน้ำในโพรงมดลูกนั้นมันจะหายไปนะครับผมเองก็จะบอกว่าอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับว่าถ้าจะมีวินัยขนาดไหนนะครับหมอเคยมีเคสคนไข้ท่านหนึ่งอยู่ที่อารัญญประเทศสระแก้วนะครับเคสนั้นใช้เวลาแค่ยี่สิบเอ็ดวันเนื้องอกเต็มโพรงมดลูกเลยนะครับมีแต่ก้อนใหญ่ๆอะไรต่างๆเลยนะครับ สามารถ ลดขนาดลงได้ภายในยี่สิบเอ็ดวันนะครับยี่สิบเอ็ดวันที่รู้เพราะอะไรพอรักษากับหมอไปแล้วยี่สิบเอ็ดวันคุณหมอนัดพอดีเลยนะไปตรวจอัลตราซาวด์ดูมันเล็กลงเคสนี้ก็อยากจะมีลูกเหมือนกันนะครับแต่นะครับก็มีไม่ได้แต่พอหลังจากที่เนื้องอกยุบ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 ลงคนไข้แข็งแรงขึ้นนะครับคุณหมอก็อนุญาตให้มีลูกได้นะครับถามบอกว่ามันยากไหมมันไม่ยากนะครับอันนี้ในส่วนของคุณภรรยานะครับแล้วคุณสามีล่ะนะครับคุณสามีก็ต้องทำไงนะครับอาหารต่างๆที่เป็นอาหารแสลงแล้วต้องเบาลงนะครับในช่วงที่รักษาตัวนะครับในรักษาตัวถ้าเรายังไหวกันอยู่นะครับมีเพศเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ก็แนะนำให้สวมถุงยางอนามัยไปก่อนนะครับสวมถุงยางไปก่อนนะฮะจนกว่าที่ คุณผู้หญิงของเรานั้นแข็งแรงแฟนของเรานั้นแข็งแรงจริงๆก่อนนะครับทุกอย่างแข็งแรงนะฮะเวลาที่เมนมาก็ไม่ปวดเมนนะครับความเข้มเลือดและทุกอย่างดีติ่งเนื้อยุบถุงน้ำยุบลงไปนะครับสักพักนะครับอาจจะใช้เวลาสัก สี่ห้า เดือนหกเดือนนะครับแล้วนะครับในช่วงที่ ในระหว่างนี้นะครับคุณผู้ชายก็ปฏิบัติตัวทานเน้นทานอาหารเหมือนกับคุณผู้หญิงเหมือนกันนะครับทานลดแป้งน้ำตาลลงนะครับลดแป้งน้ำตาลลงนะครับเน้นทานกับข้าวที่ไม่แสลงนะครับเน้นทานโปรตีนทานผักที่อัตราส่วนที่ผมบอกให้แล้วก็ออกกำลังกายนะออกกำลังกายนะครับให้เลือดลมดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นให้แข็งแรงนะครับเพื่อให้ตัวสเปิร์มนั้นแข็งแรงไปด้วยนะครับแข็งแรงไปด้วยนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ คุณผู้หญิงนะครับพร้อมแล้วนะครับเราแข็งแรงพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชายก็พร้อมแล้วเวลาที่มีกิจกรรมกันเพื่อ ที่จะทำให้เราท้องนะครับมันก็ง่ายนะครับมันก็ง่ายนะครับถามบอกว่ามันยากไหมนะครับมันไม่ยากมันขึ้นกับสองคนสามีภรรยานั้นจะให้ความร่วมมือกันไหมนะครับถ้าเราความให้ความร่วมมือกันมันก็ไม่ยากนะครับหรือเรามีแต่อยากจะได้อยากจะได้อยากจะได้อยากอยากอยากแต่ไม่ลงมือทำอย่างจริงจังมันจะได้ไหมครับนะฮะทำไปเรื่อยๆนะครับมันก็ดีเองแต่ถ้าเราไม่ทำวันหนึ่งคุณหมอนะครับจากติ่งเนื้อกลายเป็นเนื้องอกสุดท้ายอยู่กับหมอคุณหมอแผนปัจจุบันคุณหมอก็ สิ่งที่ทำได้ก็คือตัดมดลูกรังไข่ออกไปเลยแม้กระทั่งเหลือรังไข่ไม่มีมดลูกมันก็เอ่อมันก็ไม่สามารถที่จะมีลูกได้นะครับผมเองก็อยากฝากทุกท่านไว้นะครับว่าทุกอย่างนะครับมันประสบความสำเร็จมันมีได้นะครับมันมีลูกได้แข็งแรงได้อยู่ที่คุณสามีและคุณภรรยาจะช่วยกันหรือเปล่านะครับท่านใดที่เจอเจอปัญหาเหล่านี้อยู่นะครับก็ปรึกษาหมอได้นะครับหมอมีความชำนาญนะครับหมอมีความชำนาญในเรื่องนี้ระบบภายในของคุณผู้หญิงเรื่อง รวมถึงเรื่องของการมีบุตรยากนะครับเรามาแก้ที่ต้นเหตุกันนะครับนะฮะก็ อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับว่านะครับมัน สามารถรักษาได้นะแล้วก็ท่านใดที่ติดตาม หรือรับชมหมอผ่านช่องเพจต่างๆนะ Facebook เพจต่างๆก็ฝากท่าน ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ท่านใดที่รับชมผ่านช่อง YouTube ของหมอเอแพทย์แผนไทยผมเองก็ฝากท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ